เราก็จะทำการเขย่าเขย่าก่อน <laughs> เหมือนตอนเรียนวิชาเกษตรตอนเด็กปะ ดูดิ มันแตกสาขาออกไปนะ
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง DDT นะคะที่รวบรวมความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการค่ะ รื้อเจ้า pot นี้กันค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหม pot เนี้ย คือ pot นี้นะคะ เป็น pot ที่เรานะคะซื้อน้องเดย์ดรีมกับน้อง Pink pearl นะคะ มาจากร้านค้าออนไลน์ซึ่งไม่มีรากเลยนะคะ เลี้ยงจนเขาอวบอ้วนจนเบียดกัน จนแน่นจนไม่เหลือพื้นที่ในกระถางแล้วนะคะ
เรานะคะก็ได้นำรูปค่ะในครั้งก่อนนะคะที่เราได้ ทำคลิปไปนะคะ ในการชำระบบปิด 60 วันค่ะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะคะซึ่งก็เป็นรูปทางด้านซ้ายนี้ค่ะเพื่อนๆส่วนของทางด้านขวานะคะก็คือเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากที่ 60 วันผ่านไปแล้วจากการชำระบบปิดใช่ไหมคะเราเปลี่ยนมาเป็น เลี้ยงในระบบเปิดค่ะจนเบียดกันตามที่เราบอกในคลิปก่อนเนาะก็จะได้หน้าตาแบบในรูปนี้เลยค่ะ
ก็มีน้องๆนะคะ คอมเมนต์มาบอกเนาะว่าอยากจะให้ทำคลิปตอนรื้อ ต้นพวกนี้นะคะออกมาจากกระถางแล้วก็นำไปปลูกใหม่นะคะให้อัปเดตหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า มันมีรากจริงไหมนะคะที่เราปักชำไป มีทุกต้นหรือเปล่านะคะแล้วก็ ดึงขึ้นมาเนี่ยรากเขาสมบูรณ์แข็งแรงไหมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะโดยที่การรื้อเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะเพื่อนๆมันค่อนข้างที่จะง่าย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 มากๆเลย วันนี้เราจะมาทำการรื้อกันนะคะ ยังเปียกอยู่เลยนะ เรานะคะก็จะมาทำการ รื้อเขาออกมาทีละต้นดีปะยังไงดี เจ็บแน่เลย ซูมหน่อยได้ไหม เราจะรื้อเขาออกมาทีละต้นนะ ให้ดูว่ามันมีรากจริงๆไม่ได้ติ่งหนัง ต้นสีเขียวส่วนใหญ่มันก็ จะมีรากง่ายอยู่แล้วนะคะ ดูสิเห็นไหม รากยาวเลยนะ ดินยังเปียกอยู่เลยนะคะจริงๆถ้ารื้อตอนดินแห้งอ่ะมันจะรื้อง่ายกว่า นี่ เนี่ยรากมาหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่ถ้ารากมานะคะต้นเขาก็จะตึงไม่เหี่ยวนะ แล้วก็จะต้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะสังเกตได้ง่ายมากๆเลย
ดูซิเดย์ดรีมรากมาทุกต้นจริงหรือเปล่า นี่ดูเห็นไหม จริงๆนะคะ เราบีบกระถางหน่อย มันจะได้เอาขึ้นมาง่าย อือ อือ <laughs> ให้ดินมันร่วนๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงขึ้นมา นี่ ดูสิเห็นไหม เดย์ดรีมจริงๆก็ล่อรากง่ายนะคะเพื่อนๆ โห อันนี้อย่างยาวอะรากดูดิ <laughs> ต้นนี้นะคะ ทีแรกเกือบไม่รอดเนี่ยต้นเนี้ย สุดท้ายนางก็รอดนะคะ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะต้นเนี้ย ดูดิ แต่ว่ารากนางก็มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกต่อ เดี๋ยวดูรากของต้น Pink pearl บ้างสิ บีบๆก่อนนะคะ จะได้ดึงขึ้นมาได้ง่าย ดูสิว่าต้น Pink pearl รากมาหรือเปล่า นี่ ดูสิเห็นไหม Pink pearl ก็รากมานะ อย่างที่เราบอกไปในคลิปก่อนเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะ รากมาหรือไม่มาเนี่ย โคลนก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่มีความสำคัญ คือโคลนไหนที่รากมาง่ายเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมาง่ายอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปพยายามอะไรมันมากนะคะเพื่อนๆ อย่าง Pink Pearl เดย์ดรีม อย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบ โอเคนะ เพราะว่า เวลาชำแล้วรากมาง่ายนะคะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะซื้อมาทดลองฝึกอะค่ะ ก็อาจจะต้องลองถามคนขายดูก็ได้ว่า โคนนี้ชำรากยากไหมคะ ถ้าคนขายเขาแบบนิสัยดีนะ เขาก็จะพูดความจริงว่าแบบชำง่ายมากอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็ซื้อมาทดลองชำดูได้นะคะ แต่ถ้าเขาบอกรากมายากแล้วเราเป็นมือใหม่อะ เราไม่พร้อมรับความเสี่ยงใช่ปะ ก็อย่าเพิ่งซื้อมานะ <laughs> ทดลองชำจากอันง่ายไปก่อน
พอเพื่อนๆซื้อโคลนที่มันแบบรากมาง่ายๆแล้วใช่ปะ ต่อมาคือเพื่อนๆก็ต้องดูว่าเขามีสีด่างเยอะไหมนะคะ หรือว่า เขาเป็นด่างทั้งอันเลย หรือว่าเขามีด่างสลับเขียว จริงๆถ้าด่างทั้งอันเลยอะ รากก็จะมายากอีกนั่นแหละ เพราะว่าเขาไม่ ไอ้สีเขียวเนี่ยมันคือคลอโรฟิลที่ช่วยหาอาหารนะคะ ถ้าเขาไม่มีคลอโรฟิลเนี่ย เขาก็จะโตยากหรือว่ารากมายากเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามเลือกหน่อนะคะ เวลาซื้อออนไลน์อะ พยายามเลือกหน่อที่มีสีเขียวสลับเหลือง หรือสีดำสลับเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ามันเป็นสีล้วนเลยอะ ส่วนใหญ่รากมันจะไม่มานะ ก็เพื่อนๆก็จะเสียเงินฟรีไง เฮ้ย เดี๋ยวดึงอันนี้มา โอ้ อันนี้รากก็ยาวนะ ดูดิ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะชำ เราเอาไปปลูกอะ เอ้ย ไม่ใช่สิ หลังจากที่เรานะคะ ชำเขาอย่างงี้ใช่ป่ะ ถ้ามีดินเกาะๆอย่างงี้นะคะ แล้วแบบ ไม่มีแมลงหรือว่าไม่มีเพลี้ยในดินนะคะ เราก็จะปลูกเขาไปทั้งอย่างงี้เลยนะเพื่อนๆ ในกระถาง2นิ้วอะ จะไม่ดึงดินออกนะคะ จะไม่แบบล้างรากไม่ทำอะไรเลย จะปลูกไปทั้งอย่างนี้เลย ส่วนตัวนะ เพราะว่าเราขี้เกียจนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก <laughs> จริงๆมันอยู่ได้นะ เพราะรากมันแบบ มันยังรากมันเพิ่งออกมานิดเดียวอะ จริงๆไม่ต้องไปตัดก็ได้นะคะ หรือใครจะตัดก็ได้นะ เอาจริงๆมันก็แล้วแต่สูตรแหละ ว่าเพื่อนๆรื้อขึ้นมาเสร็จแล้วจะตัดรากแล้วก็ไปปลูกใหม่ก็ได้ หรือว่าจะปลูกทั้งที่ดินมันเกาะๆอย่างนี้ดูแล้วก็ได้ เพราะว่า จากที่เราประเมินก็คือรากเขาโอเคแข็งแรงไม่ได้มีโรคมีอะไร เพราะฉะนั้นคือ อุ๊ย เจอตัวอะไรไม่รู้ไส้เดือน อี เห็นปะ มันหายไปแล้ว อี <laughs> มันเกาะมานิ้วเราปะเนี่ย ดูรากมาทุกอันนะ เนี่ย เดี๋ยวก็ปลูกไปทั้งอย่างนี้เลย นี่ โอ้โห ดูนี้รากอย่างยาวอะ ดู พันกันอยู่ อย่างเชื่อมโยง ดู เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้นะว่าโคน Pink pearl เนี่ยรากก็จะยาวกว่าโคนเดย์ดรีมนะคะ อันนี้ก็คือ Pink pearl เหมือนกัน ดูดิ เหมือนตอนเรียนวิชาเกษตรตอนเด็กปะ ดูดิ มันแตกสาขาออกไปนะ เนี่ยเราก็จะทำแค่นี้แหละ เห็นไหมว่ารากมาทุกต้นนะ ไม่ได้โม้ <laughs> นี่ เห็นปะ ต้นสุดท้าย นี่ดูราก ไม่ได้โมนะ รากมาจริง อ่ะ ตื้อหมดแล้ว ครบแล้วนะคะ ดูสิ ได้หลายต้นเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปทำการนะคะ ปลูกน้อง อันนี้มันใหญ่เกินกระถาง2นิ้วแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ จะเอาไปใส่ ในกระถาง2นิ้ว ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์บางส่วน แล้วก็เดี๋ยวแบ่งขายด้วยบางส่วนนะคะ ดูเดดีมอันนี้ดิ รากมันแบบ อ่อนแอมากเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เราอาจจะต้องตัดก่อนปลูก เพราะว่ารากเขาไม่ใช่สีขาวๆนะ แต่เป็นสีดำๆเห็นปะ เป็นสีดำๆแบบดูป่วยๆหน่อย เดี๋ยวเรานะคะ ก็ จะทำการตัดเล็มของ อ้าว หลุดเองเลยโดยที่ไม่ต้องตัดเลย <laughs> อ่ะ เนี่ย ให้เหลือไว้แต่รากสีขาวๆนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่ได้ ดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกใหม่กันนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากอันนี้นะคะ เราก็จะนำน้องไปปลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดีดีทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย